ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องนะครับสมหวังพารวยนะครับเด้ออ่านะครับวันนี้ครับเป็นโอกาสดีนะครับที่อยู่วัดป่าอ่าหนองตะไก้นะครับเอ่อช่วงนี้เราเทียบเทวดาเพิ่นก็อยากสร้างอยากแปลงเนาะครับเนาะเออก็เข้าไปบ่ว่าลูกศิษย์ลูกหาบ่ว่าญาติธรรมได้นิมิตดีดีแต่ละคนนะครับในนิมิตดีเหมือนกับว่าเพิ่นไปบอก ลางเที่ยก็ไปให้สามตัวได้พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าให้สามตัวก็มีสองตัวก็มีแล้วแตะบุญตะกุศลครับนะครับเพราะปู่แปดศอกนะครับ เพิ่นก็ไปนิมิตให้ความฝันเออสุขูสุคนเพิ่นก็อยากให้โชคดีร่ำรวยสุคนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังใดก็มีคุณพ่อนะฮะที่อุปถากครูบาอาจารย์เอ่ออยู่ที่วัดป่าหนองตะไคร้เฮานะครับ เพิ่นก็นิมิตดีดีฝันดีดีครับนะฮะฝันดีนิมิตดีครับนะฮะนี่คือความฝันคือความนิมิตเพิ่นอ่าเฮาก็ลองอ่าฟังเบิ่งวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งผมก็เพียงแต่ให้แนวทางกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนไก่โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับเด้อครับจังได้ตามผมมานะครับเด้อครับสวัสดีครับคุณพ่อเศรษฐีนะครับอ่าผู้อุปถากในวัดในว่าอ่าวัดป่านกตะไก่เฮาเพิ่นฝันดีดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิได้มาเอาความฝันเพิ่นนะครับเพิ่นฝันว่าจังไดนะครับอืมเออเป็นจังไดครับผมฝันว่าจังไดเนาะ
โอ้ย
อ่าคุณพ่อเนาะ
ว่าจังไดน้อ
เออเอาเอาเอาในความฝัน
ฝันว่าขึ้นเจดีย์เกหยังไปละ
เตี้ย
อืม
เออ
ขึ้นไปแล้วก็ที่แรกขึ้นไปกับยายสองสามคนขึ้นไปก็บ่มีคนอยู่เบิ่งปานนี้ย่างกันไปจนสุดเจดีย์
ครับ อืม อืมอืม
กลับลงมาหอดลาง
อืมอืม
ก็เลยซุ่มยายก็เลยพากันไปตลาด
อืม
วันนี้ก็เลยอยากขึ้นไปอีกก็เลยขึ้นไปปานนี้ไปพ้อผู้เฒ่านั่ง
อืมพ่อผู้เฒ่าวะติ
พ่อผู้เฒ่าผู้ยิ่งผู้ยิ่งผู้ยิ่ง
ผู้ชายผู้หญิงเหรอครับผู้หญิงบ่อ๋อผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะครับเนาะ
เฒ่าเฒ่าเสียสันในกับพ่อใส่
เออเออเออเสียสันในก็บ่ใส่ติ
เอ่อนุ่มก็ยันยันนี่เนาะคือยังผู้เฒ่าละไปผู้เฒ่าแบบผู้เฒ่าร้อยปีละไป
เออผู้เฒ่า เออ เห็นจักนมเหรอครับเห็นจักนมเหรอ
เห็นทั้งสองละเห็นเบิดละ
โอ้สองนมบ่ติ
เออนุ่งสินมีอย่างดีพุ่นเด
เออ อือหือ้ อือหือ
เราก็บ่ได้ว่าเอาค่าขึ้นไปเบิ่งเงินสองร้อยห้าสิบเด้
โอ้สองร้อยห้าสิบ
เออลูกมีเงินขึ้นบ่ล่ะว่าซั่น
เออสองร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะ
อืมก็เลยว่าโอ้ยบ่มีละยายเนาะเมียผมก็ไปตลาดนั่นเนาะ
เออ เออ ครับผม
ก็เลยเพิ่นก็เลยฮ้องกันไปถามผู้เฒ่าผู้ชายเทิงพุ่น
อื
เทิงอีกชั้นหนึ่งว่า
ม อืม
อันเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินขึ้นแม่ตาว่าซั่นมีเงินขึ้นว่าซั่นผู้สั่นก็เลยเอิ้นลงมาว่าบ่เป็นหยังดอกให้เราขึ้นมาโลดว่าซั่นื
อืม อ มบ่มีเงินก็ขึ้นไปได้เนาะ
ก็เลยว่าเออก็เลยว่าเออก็เลยว่าโอ้ยผมบ่ขึ้นดอกยายผมบ่มีเงินพันผมสิกลับก่อนดอกถาเมียพุ่นละหาเที่ยที่ลุงจังสิขึ้นมาไหมได้ว่าสิ
อืม อืม
ซ้ำนั่นละ
อืม เด้อ
ครับผม
เอ อผู้เฒ่าเออฝันเห็นผู้เฒ่าแล้วก็สิโอ้ฝันดีตัวนี้ครับฝันดี
แต่ผู้ชาย แต่ผู้แต่ผู้ชายบ่เห็นแต่ว่าเห็นแต่ผู้หญิงนี่
เห็นแต่ผู้หญิงมันบ่โอ้ถือว่าฝันดีครับฝันดีฝันได้เห็นเจดีย์บ่ธรรมดา
ครับ ผู้ชายผู้ชายมัน อืมเด็ก
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพุ่นแล้วไม่ธรรมดา
คือยังกันคือยังกันทำผาน้ำย่อยนะเป็นบันไดขึ้นไปสินะ
เฮาฝันเห็นแล้วหมดเลยเด้บัดนี้ เออ เออครับผมอืมอืม ครับโอ้ถือว่าฝันดีครับ
สาธุ
ฝันดีมากเลย คือฝันเนี่ยนี่คือการทำนายก็คือว่าเฮาฝันเห็นเจดีย์ก็สูงสุดแล้ว บ่ว่าเฮาเจ็บเฮาเป็นเฮาขอเขาค่อยไข้นี่มันก็สิหายสิส่วงสิเศร้าไปเด้ครับ อ่าเขาถือว่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจัญไรต่อไปนี่ ก็สิมีแต่โชคแต่ลาภเด้บัดนี้
สาธุ
เออพอเฮาฝันถึงเจดีย์เจดีย์สูงสุดแล้วก็เหมือนว่า อ่าความฝันของเขานี่คันผู้เพิ่นเฮ็ดเจดีย์ เออก็เป็นถือว่าอ่าพระอรหันต์เราได้เอา อ่าพระธาตุหรือสารีริกธาตุนะครับ เออเอาไปเข้าเจดีย์นั่นล่ะ เออ ครับนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะ อ่าพอออกอยู่ที่อ่าวัดป่าหนองตะไก้ผู้เพิ่นอุปถากครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นก็ฝันดี เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้อ่าขึ้นไปไหว้เจดีย์ เอ่อแต่ว่าการที่ขึ้นไปไหว้เจดีย์ก็จะว่าเสียคนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีผู้หญิงผู้เฒ่าๆนะครับ ผู้หญิงผู้เฒ่าๆเฒ่าก็บ่ใส่เสื้อสไนนะครับเด้อเพิ่นก็ว่าเห็นนมตึงสองข้างนะครับ เออ แล้วพออีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ่าอ่าค่าขึ้นไปอ่ากราบไหว้เจดีย์เสียคนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเสียคนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออนะครับเพื่อจังใด เอฟ ซี สุขุสุคนก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณมึงนะครับเด้อ ครับนะครับมีผู้ใดฝันอีกผมก็สิได้แนะนำความฝันหรือแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อ ครับนะครับเด้อนี่กุฏหลังหนึ่ง นะครับคุณแม่เพิ่นได้มาสร้างก็ขอขอบคุณขอบคุณ ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างกุฏนะครับ อ่าสร้างวิหารให้ปู่สร้างพญานาคให้ปู่ นะฮะผมเป็นตัวแทนโดยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ค่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับอ่าไผมาร่วมบุญร่วมกุศลอยู่ณสถานที่ที่บ่ว่าวัดอ่าวัดป่า อ่า ครับก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลหนองตะไก่เนาะครับเนาะ อ่า วัดป่าหนองตะไก่ไก่กลับมาร้อยล้านพันล้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเอาอนุสงส์ผลบุญด้วยปู่แปดศอกเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะครับเนาะ เออก็ขอให้เพิ่นบันดลบันดาลให้มีโชคมีลาภเด้อ เฮาสิได้สร้างน้ำทำบุญนะครับต่อไป นะครับบ่ว่าสถานที่ในวัดในว่านี่ปัจ จุกปัจจัยก็โอ้ยขาดหลายพ่อพี่น้องอันนี้ก็คุณแม่นะครับผู้อยู่พุทธมณฑล อ่านะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบ่ว่าห้องน้ำก็ดีบ่ว่ากุฏให้พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ได้อยู่ อ่านั่นก็เป็นอนุสงส์ผลบุญ นี่แหละเขาว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็เอาไปนำบ่ได้เด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับเข้าไปได้ก็คือบุญกุศลเท่านั้น ที่สิได้ติดตัวเข้าไปกับฝากบุญฝากกุศล กับพ่อพี่น้องนะครับกับ เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับ ครับก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญให้ได้ ผมก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้อขอเป็นสะพานบุญครับ อืมให้มีแต่ความสุขความเจริญที่เพิ่นได้เฮ็ดมาสะ มาสร้างอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับเด้อ ครับนะครับอันนี้ก็ ครับสิไปเบิ่งพญานาคนะครับตอนนี้ก็ถือว่า อ่าสีแล้วแล้วนะครับพญานาคบ่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ อ่าด้วยพระเดชพระคุณโดยคุณครูบาอาจารย์อ่า แอดมินสุคนก็ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อที่มาร่วมกันเฮ็ดกันสร้างร่วมกันก่อ ก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับ นี่ก็คือพญานาคครับพญานาคที่สร้างนะครับใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ คือการที่สร้างพญานาคอยู่นี้เพิ่นก็ว่าสิฉลอง เออ ฉลองกับมื้อ ทอดกฐินนะครับเด้อมื้อทอดกฐินนะครับ เอ่อมื้อเฮาโฮมกันก็เป็นอ่ามื้อวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับอ่าตุลา มื้อที่ ทอดพฤศจิกานะครับวันที่หนึ่ง ครับฝากบอกพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน นะครับเด้อนะครับ อ่าแล้วก็ปู่เพิ่นก็ได้มาให้อาจารย์สมหวังเพิ่นนิมิต ให้เฮ็ดบวงสรวงอันยิ่งใหญ่นะครับผู้ใดสิร่วมบุญร่วม กุศลกับปู่แปดศอกกะ วันที่สิบนะครับผลหมากรากไม้บายศรี ทุกอย่างนะครับอ่า ก็ยังขาดปุจุปัจจุปัจจัย ฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้ออยากร่วมอยากได้บุญใหญ่กับเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภ อ่ากับเพิ่นเฮาก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศล นำเพิ่น ครับ อ่านี่แหละครับวิหารของเพิ่นกับว่าท่านได้เสร็จอยู่ยังขาดปัจจุปัจจัย นะครับว่าท่านได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้บ่ว่าพระนาคปกก็ดีพญานาคก็ดี นะครับเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเริ่มทำเริ่มก่อ นะครับใกล้สิแล้วนะข้างในก็ได้เพิ่นก็ได้เอา อ่านาคปกเพิ่นมานะครับ นาคปกมาไว้แล้วแต่ว่า ข้างบนก็บ่ท่านได้แล้วได้ทั่วครับ ยังขาดปัจจุปัจจัยอยู่ ฝาก อ่าพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุคนนะครับเด้อ ครับให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ วันที่สิบนี่บวงสรวงกับปู่แปดศอกขอโชคขอลาภ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภกะ นะครับ อ่ ร่วมบวงสรวงได้นะครับเป็นปัจจุปัจจัยคนละนิดละน้อยซื้อผลหมากลากไม้นะครับบายสีขอโชคลาภอันยิ่งใหญ่นะครับยิ่งหลายเท่าใดแห่งยิ่งดีครับโอ้สวัสดีครับอ่าผู้ปั้นพญานาคเป็นจังไดเนาะคือว่าได้เห็นเศียรเป็นจังไดผมบ่อยฟังเนี่ยเออ
เห็นได้
เอาเศียรขึ้นไปกุดไหมเศียรพญานาคไหม
บ่ได้บ่ได้เห็น
เอาอยู่หันแหมติดอยู่หันแหมติดฝาผนังแหม
มันไปเรื่อยซื่อ
เออเพิ่นไปเรื่อยบ่
ครับ
<coughs> โอ้เพิ่นไปเรื่อยจังไดเพิ่นเรื่อยจังไดล่ะ
เรื่อยอยู่ข้างฟ้าเนี่ยเขาไปประตู
อืม อืมบัดนี้เพิ่นเขียนให้มันเป็นตัวใดครับหวย
บ่ฮู้บ่ได้เบิ่ง
ที่
อีแม่ว่าที่หยังอีแม่ตึงว่าหาติแล้วว่าเห็นแต่หา
เห็นตาหาบ่
แม่น
ครับอืมอืม
บ่เห็นน้ำเพิ่นเนาะ
อืม
เห็นแต่เพิ่นเลี้อยนั่นล่ะมื้อวันพระนั่นล่ะ
ครับผม ครับอืม
เอาขันดอกไม้ขึ้นไปแล้วกับน้ำ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดนั่นแนวกินทางนอก
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้เอ้ามันบ่แม่นต้นนี่วะ
เออ
ไล่มันถ่ายอยู่
เหรอครับ
ในพุ่นล่ะ
อืมโอ้เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะเพิ่นอยากสร้างปรากฏให้เฮาเห็น
แม่น
ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญเฮาเนาะครับเนาะครับ
ครับ
นี่นี่คืออานิสงส์ผลบุญนะครับคือได้ยินข่าวว่าอาจารย์สมหวังว่าเมื่อใดวันที่สิบบ่ครับบอกฝากบอกเพิ่นเนี่ยเออ
แม่น
เออสิบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ขอโชคลาภ
ที่บวงสรวงยิ่งใหญ่น้ำปูแปดศอก
เออ แปดศอกนะครับอืม
วันที่สิบนี่ละมันคือวันที่ห้าแล้ว
เออ
อีกห้ามื้อ
อืม อือหือ
สิบวงสรวงใหญ่อีกรอบหนึงวันที่สิบอีแม่อุดรก็สิมา
ครับผม ครับแม่อุดรเพิ่นก็สิมาเนาะ
สิมานำ
อืมครับ
ครับ
อืมถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะครับเนาะฝากบุญฝากกุศลกับสุขุสุคนนะครับเด้อครับอานิสงส์บุญบุญนะครับเฮามารวมบุญรวมกุศลเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มาทำบุญกันนี่ล่ะคือ
เดี๋ยวมาเฮ็ดให้เพิ่นมันแล้ว
เห็นเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้สุขุสุคนขอให้บุญนี่ส่งถึงท่านสุขุสุคนนะครับเด้อผู้ใดกันบ่ท่านเขียนรายชื่อใส่บาตรก็บอกได้นะครับเด้อบอกอาจารย์สมหวังได้นะครับโทรมาหาอาจารย์สมหวังได้นะครับอ่าเรียงรายชื่อใส่บาตรนะครับอ่าก็สิเป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม แปด เก้า สองนะอาจารย์สมหวังอ่าขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลน่องทองไหลมานะครับคลิปนี้สมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี สุขุสุคนญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสวัสดีครับ